เราก็ไม่ได้ว่าสีพ่นมันไม่ดีนะครับหรือว่าพวกผมอาจจะพ่นไม่เป็นก็ได้เนาะแต่ก็คือผมทำแล้วมันไม่จบนะสำหรับผมนะครับย้ำนะสำหรับผมก็คือผมทำไม่จบของผมเองนะไม่ได้ว่าสีพ่นไม่ดีนะครับ
โครงมันจะเป็นสี power coat สีดำนะครับลูกค้าเน้นแบบคือไม่เหมือนใครอ่ะพี่อยากจะได้แบบบานแรกโครงด้านบนอ่ะจะเป็นขนาด3นิ้วคูณนิ้วครึ่งเจ้าของเขาไม่ต้องการให้ใหญ่มากเนาะตรงกลางนี้ก็จะเป็นนิ้วครึ่งนะครับผมอย่างที่เคยบอกกันนะครับว่า power coat กับไทเทเนียมต่างกันยังไงก็คือ power coat เอาสีอ่ะมาทาทับสแตนเลสมาพ่นนะครับเอาง่ายๆพ่นทับสแตนเลสแล้วก็อบด้วยความร้อนนะครับ
นาราตีหนึ่งยังเคยฟังจำเชียงรายฟ้าแจ่มสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมก๊อฟนะครับเจ้าของกิจการร้านกอล์ฟโฮมสแตนเลส168ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายนะครับมี FC ถามมาว่าประตูสี pink gold ที่เคยเอาลงไปในเพจแล้วเนาะทำยังไงพาชมพาทำคลิปหน่อยได้ไหมวันนี้ผมมาตรวจสาขาที่จังหวัดเชียงรายพอดีได้โอกาสที่ผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมนะครับเดี๋ยวเจอกันที่หน้างานนะครับผม
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกอล์ฟโฮมสแตนเลส168รับทำสแตนเลสทั่วประเทศไทยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับไปเตอะไปแอลจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านคุณฝ้ายนะครับสั่งประตูสี pink gold อันนี้ไม่ใช่อบสี power coat นะครับอบสีไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมให้เป็นสี pink gold โครงมันจะเป็นสี power coat สีดำนะครับลูกค้าเน้นแบบคือไม่เหมือนใครอ่ะพี่อยากจะได้แบบบานแรกจุดกำเนิดที่ผมอ่ะสั่งเครื่องตู้อบนะครับยาว12เมตรสูง2เมตร50มาก็เพราะงานนี้เลยนะครับเพราะตอนแรกอ่ะเขาอยากได้สีชมพูเนาะเราไม่รู้จะทำยังไงก็ไปหาวิธีต่างๆแล้วก็ไปเอาสีมาพ่นเนาะเป็นสีพ่นสแตนเลสลองผิดลองถูกอ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปดูเนาะ
นี่ครับเนี่ยสีพ่นมันจะออกมาเป็นอย่างนี้อันนี้สี pink gold นะครับเราก็ไม่ได้ว่าสีพ่นมันไม่ดีนะครับหรือว่าพวกผมอาจจะพ่นไม่เป็นก็ได้เนาะแต่ก็คือผมทำแล้วมันไม่จบนะสำหรับผมนะครับย้ำนะสำหรับผมก็คือผมทำไม่จบของผมเองนะไม่ได้ว่าสีพ่นไม่ดีนะครับเนี่ยก็ออกมาเป็นอย่างนี้หรือว่าเราอาจจะไม่ถนัดนี่นะครับค่าสีเนี่ยทั้งบานเนี่ยผมหมดไปประมาณเกือบ 200,000 นะครับที่ทิ้งเปล่าทำทิ้งทำทิ้งทำลอกทำทิ้งนะครับคือทำไม่เป็นก็คือตัดสินใจซื้อเครื่องอบไทเทมายิงให้มันเป็นสี pink gold เลย แต่โครงมันก็โครงก็ดีโครงเนี่ยโครงก็เป็นสีอบ power coat เหมือนกันโครงก็ดีอยู่ แต่ถ้าไอ้พวกไทเทเนี่ยพวกสีชมพูสีทองพวกเนี้ยเราเอามาพ่นแล้วอาจจะไม่ใช่แนวของเรานะครับผมเดี๋ยวไปฟังคลิปต่อกันไปนะครับ
ลองผิดลองถูกคือหมดสีไปแบบหลายแสนมากเลยนะครับทิ้งตามที่คลิปเมื่อกี้นะครับที่ตัดไปเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูผลงานเนาะว่าเป็นยังไงตัวนี้นะครับโครงด้านบนอ่ะจะเป็นขนาด3นิ้วคูณนิ้วครึ่งเจ้าของเขาไม่ต้องการให้ใหญ่มากเนาะตรงกลางนี้ก็จะเป็นนิ้วครึ่งนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสแตนเลสเราเอามายิงสีไทเทเนียมนะครับผมเนี่ยมันจะออกมาเป็นสี pink gold แต่ตอนนี้ประตูคือเขาติดตั้งไปนานละเป็นปีกว่าละและทีนี้คือผ่านมาพอดีแล้วก็ FC ในเพจนะครับอยากจะเห็นบอกว่าพามาดูหน่อยว่าเป็นยังไงอ่ะนี่ก็พามาดูเนาะขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วแต่คือพี่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ก็เลยเข้าไปข้างในไม่ได้ได้แต่ยืนมองข้างนอก นะครับแล้วก็ซี่ดูซี่ใกล้ๆอันนี้ก็ยิงไทเทเนียมเหมือนกันนะครับยิงให้มันเป็นสีทองเนาะตัวนี้ก็เป็นสี pink gold เนี่ยนี่ขนาด2นิ้วคูณ1นิ้วนะครับซี่ข้างบนนะครับสวยงามล้อทุกอย่างจะเป็นสแตนเลสหมดนะครับเป็นสแตนเลสอบ power coat หมดนะรางก็เป็นสแตนเลสหมดนะครับผมตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาดูประตูเล็กกันนะครับนี่ลูกสาวมาด้วยคนคุมงานนะครับคนคุมงานเจ๊ใหญ่ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นประตูเล็กที่จริงอ่ะเปิดเข้าไปแบบผลักบานคู่เข้าไปนะครับผมผลักบานคู่เข้าไปอันนี้ก็เป็นสีอบไทเทเนียมเหมือนกันนะครับเป็นสีชมพูนี่นะครับอบไทเทเนียมสีชมพูอันนี้ก็ไทเทเนียมเป็นสีทองเนาะเป็นสี gold อันนี้เป็นสี pink gold นะครับผมโครงก็เป็น power coat สีดำเนาะอย่างที่เคยบอกกันนะครับว่า power coat กับไทเทเนียมต่างกันยังไงก็คือ power coat เอาสีอ่ะมาทาทับสแตนเลสมาพ่นนะครับเอาง่ายๆพ่นทับสแตนเลสแล้วก็อบด้วยความร้อนนะครับเพื่อให้มันเกาะติดกับสแตนเลสซึ่งสีธรรมดามันทำไม่ได้นะครับสีธรรมดาถึงเอาไปทาสแตนเลสยังไงอ่ะมันก็จะหลุดมันก็จะลอกมันต้องอบ power coat เท่านั้นส่วนไทเทก็คือเปลี่ยนสแตนเลสให้มันเป็นสีด้วยการที่อบด้วยอุณหภูมินะครับให้มันเปลี่ยนเป็นสีทองเปลี่ยนเป็นสี rose gold pink gold นะครับสามารถทำได้ที่ร้านเราทำได้นะครับพี่ๆช่างท่านไหนอยากจะอบสี power coat มาติดต่อเราได้ทางร้านผมอบได้ยาวสูงสุดถึง12 เมตรความสูงของประตูได้2เมตร50เลยนะครับก็ถ้าเกิดมีประตูบานใหญ่ๆนะครับมันก็ไม่ต้องได้ไปตัดต่อเพราะปกติแล้วมันจะได้ประมาณ5เมตร6เมตรเนาะที่เมื่อก่อนที่เครื่องเรามีแต่เพราะงานนี้เลยจริงๆเราสั่งเครื่องที่ยาว12เมตรมาเลยประตูโรงงาน12เมตรของพี่ๆที่เป็นพี่ๆช่างอะเอามาอบที่ร้านเราได้เดี๋ยวจะมีพิเศษให้นะครับเป็นยังไงบ้างครับมาดูงานที่ทุกคน request มาอยากจะดูว่าประตูสีชมพูเป็นยังไงพามาดูแล้วนะครับคลิปหน้าอยากจะให้รีวิวอะไรบอกผมได้กอล์ฟโฮมสแตนเลสมีสาขาทั่วประเทศไทยนะครับจะใกล้จะไกลเราไปหมดมีอะไรโทรติดต่อมาตามด้านล่างนี้นะครับเพจ Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์นะครับตามด้านล่างนี้เลยนะครับยังไงฝากใช้บริการนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย